เอา เอาโอ้ยคุบคุบคุบบอลล่ะ คุบบอลคุบบอล อืออืออือ โอ้ยแลนท่านบอ แลนท่านบอลบอมีเอง สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ พายน้อยมิ่งมงคลนะคะ ดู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  แก่งพ่อใหญ่พริกแล้ว อยากออกคอกหลายแห้ง อยากออกแห้งเลย โอ้ย
สองบุญ
จอมวุ่นจอมวุ่น
นั่น นั่นคือมาพระเดียวกับมาน้ำเด่น
ทำไมถึงวุ่นจังครับ ฮะ ทำไมถึงวุ่นจังอยากออกมากเลยเอา เอาจกจกเข้าไปจกพ่อใหญ่พริก จกไปเลย เอา ว้าย
แล้วก็ค่อยสิปัดอยู่นี่
โมโหแล้ว จังได๋สิมัดอยู่กับโมโหเด้อ
งาน เอ๊ะจับใบหูคนเนาะ เอ๊ะ เนี่ย
แก่งแล้วแก่งอีพ่อแล้ว
มา
แก่งพ่อใหญ่พริกแล้ว เอา แล้วออกคอกแล้วไปกินน้ำแล้วครับค่ำแล้วครับ ออกจากคอกเก่าจะไปอยู่คอกใหม่แล้วบ้านหลังใหญ่ครับ จกจนเป็นหลุมเลยจก จกแห้งแท้ลูกเพี้ย เว้ย เห็นบอได้ยินเสียงหยังบอ เสียงหยังเสียงหยังพุ่น พูนมุมมามุมมาอยู่ทึ่ง ปลายกุงพุ่น พุ่น
กาเบา
นกกาเหว่า
กาเบา
กาเหว่าเอ้ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก
อีแม่กาก็หลงรัก
คิดว่าลูกอยู่ในอู่ทร
ไปคาบเอาข้าวมาเปีย
ข้าเอาเหยื่อมาป้อน
ถนอมไว้ในรังนอน
ป้อนเหยื่อมาให้กิน
ก็แค่
<laughs>
จะสอนบิน อีแม่กาพาไปกิน
ที่ปากนำคะคงคา
ที่ปากน้ำป้ระคง ที่เจ้าก็เหยียบสารลายปากเจ้าก็สายหาปลา กินกุ้งและกินก้าง กินหอยและตะพางแมงดา
สายันสัญญานะครับร้องเพลง <laughs> พ่อใหญ่พริกเอ้ยลองไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เป็นหยังเนาะ เป็นหยังเนาะพ่อใหญ่มิ่งเอ้ย มาเสียงดังดีเสียงดังดีเอาทำอะไร เล่นขวดน้ำครับ ขวดน้ำขวดน้ำ เอาออก เอาออกครับเอาออก เอาออกเลย เอาออกครับ ย่านมดบ่ครับมดเด้อ มดเยอะนะครับมดเยอะ เออ ทำอะไรอ่ะ ไหนยังเตะ ไหนยังเตะครับ เว้ย อยากเตะตีบอล เอาซื้อบอลมาให้น้องมิ่งครับฝากบอลมาให้น้องมิ่งครับเอาบอลมิ่งครับนี่บอลครับบอลไปแล้วครับ เห็นแล้วเห็นบอลแล้ว เอาไม่สนใจบอลสนใจขวดน้ำอีก โอ้ยลูกบอล เอ้ยลูกบอล อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรครับมือ เตะเข้าปลาแล้ว โอ้ยเอาออกมาเลยครับเอาออกมาเลยหุ่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พุ่น ไปเอาออกมาทำไมเร็วเร็ว เข้าป่าไปแล้ว ดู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 หาเห็นไหมครับ ลูกบอลเห็นไหมครับเห็นลูกบอลเห็นไหมอ๋อเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ ลูกบอลเห็นอยู่ครับ เอาออกไปแล้วข้างนอกเลยครับเอาออกไปข้างนอกเลย เก่งเก่งลูกเก่งแม่ มึง ตาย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 เข้ามาในเถอะลูก อืออือ อือ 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 อืออือ เออ แม่ ไปแล้ว เอาโอ้ยคุบ บอลล่ะ คุบบอล โอ้ยแลนท่านบอ แลนท่านบอลบอมีเอง โอ้ยขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งบอลมาให้ผมครับลูกใหญ่แตกหมดแล้วครับ <laughs> เอา เออ วิ เตะเขาป้าเลยบัดนี้เขาโกมับเลยวะ มิ่งมิ่งมิ่งเดี๋ยว มือโกเสียออกให้ เดี๋ยวมือโกเสียบอลออกให้ โอ้ย แม่แล้วนั่นเอามิ่งมิ่งมิ่งเอามิ่งมิ่งมิ่ง มิ่งครับมิ่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอา โอ้ยแลนเตะบอลแม่โอ้ย โอ้ย บ่เห็นบอล กายบอลกายบอล เอา สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เอาเตะลูกเตะเตะเตะบอลเร็วนั่น บ่เอา บ่เอา โอ้ยคือบ่เอา คือบ่เอาครับ เอา เนาะ ไปแล้วหุ่นบอลไปแล้วหาแม่แล้วเอา หลบแม่หลบหลบแม่หลบ <laughs> เอา
ท่าทางเหมือนกับ ปียพงษ์ผิวอ่อนเลยครับ มีลูกส้นลูกตอก ส้นตอกท้ายตอกอะไร
เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับไม่เอาแล้วบอล หยุดแล้วครับนิ่งแล้วครับ โอ้ย มิ่ง บอลอยู่ใส่ลูกบอลอยู่ใส่ เมื่อย เศร้าเมื่อยติเอาเศร้าเมื่อยกับเศร้าเมื่อยวะ โอ้เอาเมื่อยครับเมื่อยเมื่อย ก็อย่าลืม กดติดตามกดถูกใจให้พายน้อยมิ่งมงคลของเรา แล้วก็พังหางดีคุณตาพริกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ